แข็งแรงแน่นอนอย่าลืมนะครับว่าบ้านไม้สมัยก่อนเขาก็ทำโครงสร้างแบบนี้ เขาไม่ได้ตัดซอยเข้าไปในช่องนะครับ การใส่ตรงรับใต้แบบนี้สองชั้นมันย่อมรับน้ำหนักได้ดีกว่าชั้นเดียวอยู่แล้วครับ เวลาที่เราใช้งานตรงชั้นบนมันก็จะกระจายน้ำหนักลงมาชั้นล่างนะครับ ถ้าเรามีเสาค้ำนี่ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักก็จะถ่ายลงเสาไม่มียุบไม่มียวบไม่มีสั่นแน่นอนนะครับ คือถ้าเราตัดแล้วเอาไปยัดร่องแบบนี้แล้วก็เชื่อมชนนะครับ เวลาเชื่อมมันก็ต้องเชื่อมทั้งสี่ด้านใช่ไหมครับผมมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วด้านใต้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เชื่อมยากมากๆนะครับ ถ้าเกิดช่างลักไก่บางทีเขาก็ไม่เชื่อมเลยนะครับ หรือถ้าเชื่อมเนี่ยมันก็จะทะลุบ้างอะไรบ้างนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปแล้วก็จะทำให้เหล็กเป็นสนิมได้นะครับ ซึ่งถ้าเชื่อมชนแบบนี้มันจะใช้เวลานานมากนะครับ ถ้าเกิดมีทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ แล้วแบ่งซอยยาวเป็น สิบ ช่องนะครับ ก็ต้องตัดเหล็กแบบนี้ทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น การเชื่อมมันต้องเชื่อมทั้งหมด สอง หัวนะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วมันต้องเชื่อมทั้งหมด หนึ่งร้อย หัวเลยนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ หลายวันเลยถ้าเกิดทำคนเดียวนะครับผม และอย่างเวลาที่เราเชื่อมลักษณะนี้เยอะๆนะครับ มันจะทำให้โครงบ้านเราแอ่นลงเพราะว่าความร้อนนะครับ มันก็จะทำให้พื้นเราตกท้องช้างได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นวิธีการวางโครงสร้างแบบใหม่อะไรนะครับผมมันก็มีการทำกันมานานแล้วถ้าเรานึกถึงภาพบ้านสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นบ้านไม้เขาก็จะวางตรงลักษณะนี้นะครับ ไว้รับใต้นะครับ แล้วก็แวางพื้นอะไรไว้ด้านบนนะครับ มันก็จะกระจายน้ำหนักไปทั่วๆนะครับ แล้วถ้ามีเสาค้ำกลางด้วยมันยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมพื้นที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะครับ ขนาดความหนาอย่างน้อยต้อง สิบห้า มิลขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบ มิล ยี่สิบห้า มิลก็ได้นะครับ ตัวพื้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวรับน้ำหนักนะครับ มันเป็นแค่ตัวรองรับแล้วก็กระจายน้ำหนักลงโครงนะครับ เพราะฉะนั้นระยะโครงเนี่ยสำคัญนะอย่างของผมเนี่ยก็ สามสิบห้า เซนก็โอเคเลยครับ แผ่นไม่แตกไม่พังลงมาแน่นอนที่เห็นมันยุบๆนะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะทำเสาค้ำลงพื้นได้อีกนะครับ เพื่อที่จะให้มันแข็งแรงขึ้น หรือจริงๆนะครับ เราจะต้องปูพื้นอีกชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นลามิเนตหรือว่าปูกระเบื้องมันก็จะช่วยให้พื้นนิ่งขึ้นไม่สั่นนะครับผมก็งานเร็วแข็งแรงไม่แพ้กันแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบทำแบบไหนนะครับก็บ้านเราเราอยากทำแบบไหนก็ทำนะครับอย่าลืมติดตามคอนเทนต์สร้างบ้านผนังไอโซวอลตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างละเอียดดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับผมบ๊ายบายครับ